ครับวันนี้ ENT Group มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Industrial Grade PC นะครับ รุ่น IPC 606A Benefit มีอะไรบ้างเรามาดูกัน สวัสดีครับ แฟนคลับของ ENT Group วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ ไม่ใช่น้องใหม่ เป็นน้องเล็กมากกว่า เปิดตัวพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่ฮือฮาของตลาด Industrial PC นะครับ วันนี้ที่เราจะนำเสนอก็คือ IPC 606A นะครับ ก็คือมันจะมีรุ่น 606A แล้วก็ 606B นะครับ แนะนำกันนิดหนึ่งนะครับ ตัว body ขนาดเล็กนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงนะครับ น้ำหนักประมาณ 1กิโลกับ 8 ขีด เห็นตัวเล็กอย่างนี้ เนื่องจากว่าตัว body เนี่ยใช้ heat sink ที่เป็นเหล็กอลูมิเนียมคุณภาพสูงนะครับ ผสมกันทำเป็นครีบระบายความร้อนเป็น heat sink นะครับ เนื่องจากว่า CPU ที่อยู่ด้านในนี้เป็น Intel Celeron J1900 นะครับ 4 core นะครับ ก็ เป็นลักษณะที่เป็น fanless ก็คือไม่มีพัดลมระบายความร้อน เนื่องจากว่า สถาปัตยกรรม ในส่วนของ CPU ที่จะต้องไปติดตั้งณตำแหน่งที่ ไม่มี Air Condition เป็นสถานที่ outdoor หรือเป็นสถานที่ที่อยู่ในตู้นะครับ แล้วก็ซีลอย่างเรียบร้อย เพื่อป้องกันอะไรบ้างนะฮะ เพื่อป้องกันฝุ่นละออง ละอองน้ำนะครับ ความชื้นต่างๆ ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เครื่อง Industrial PC พวกนี้ไปติดตั้ง เพราะนั้นก็จะต้องมีการออกแบบที่ค่อนข้าง รัดกุมเขาเรียกว่า rugged นะฮะ rugged PC นะครับ หรือ Industrial PC เป็นเกรดอุตสาหกรรมทำงานในระดับ ที่เป็นความเย็นจัดได้ที่-10 องศา แล้วก็ทำงานในระดับความร้อนจัดที่ประมาณ 60-65 องศาเซลเซียสนะครับ ก็แนะนำนิดนึงพอร์ตด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีพอร์ต serial port ทั้งหมด 4 ช่อง นะครับ มี USB 2.0 2 ช่อง มีpower ปุ่ม power เป็นปุ่มแบบนี้นะครับกดลงนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับมี Wi-Fi นะครับ ABGN นะครับ มีเสาให้นะครับ แล้วก็มี sound card มี LAN ทั้งหมด 2 ช่องเป็น Gigabit LAN นะครับ USB 3.0 1 ช่อง แล้วก็ USB 2.0 อีก 1 ช่อง เพราะฉะนั้นรวม USB ด้านหน้าและด้านหลังก็คือทั้งหมด 4 ช่องนะครับ มีส่วนของการแสดงผลนั่นก็คือ VGA แล้วก็ HDMI อย่างละช่อง นะครับ ในส่วนของปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟแบบนี้เขาเรียกว่าแบบ Aviator Connection นะครับ Connector นะครับ ก็คือว่าเวลาเราเสียบเข้าไปมันก็จะมีการหมุนสกรูเข้าไปอีกรอบหนึ่งหมุนมือเนี่ยฮะ ก็จะทำให้การติดตั้งระบบไฟฟ้าเนี่ยแน่นแล้วก็มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าปลั๊กแบบ Inverter นี่เป็นปลั๊กแบบอุตสาหกรรมนะครับ ก็สายขาดเท่านั้นนะฮะถึงจะไฟไม่มีใช้งานนะฮะรูปแบบของการ mounting นะฮะสามารถ mounting จากรูด้านข้าง body นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มี VESA mount ด้วยนะฮะเป็น VESA 100นะครับ ด้านหลังก็สามารถ mount สกรูได้เช่นเดียวกันนะครับ มีลิขสิทธิ์ Windows นะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอในส่วนของตัวนี้นะครับ รูปแบบของ ตัว body นะครับ เราจะแนะนำประมาณนี้ก่อน แล้วก็เราจะพาบูตเข้าไปในระบบ เพื่อที่จะพา แฟนๆนะครับ แฟนคลับของ ENT Group เนี่ยเข้ามาในส่วนของ BIOS นะครับ BIOS ก็จะมีเป็นของ American Megatrend เวอร์ชัน5 นะครับ ก็อัปเดต ปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือน 8 นะครับ ก็ Display เวลาในการเปิดเครื่องอัตโนมัติ นะครับ ก็คือ ACPI นะครับ Advanced Control Power Interface นะครับ ก็จะมีให้ใช้งาน นะครับ เรื่องของ เวลา setting เราสามารถตั้งเวลา ว่าจะเปิดช่วงเวลาไหนของวันนะครับ ก็สามารถตั้งเวลาเปิดได้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ chipset นะครับ ก็จะเป็นคำถามที่ลูกค้าถามมาเยอะเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้ฮะ Restore AC Power Loss กรณีที่ว่า ใช้ไปใช้ไปแล้วไฟดับอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะครับ เมื่อไฟมาแล้ว ตัวเครื่องก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ว่าในส่วนของ 606A เนี่ยสามารถทำงานได้ นี่คือรุ่น 606A นะครับ ราคาก็ย่อมเยาวมากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและ Quality หรือคุณภาพของผลิตภัณฑ์หมื่นต้นเองฮะ ดู body เนี่ยฮะหนามากแล้วก็แข็งแรงมากมั่นใจได้ว่าการประมวลผลการ process ณจุดนั้นที่ใช้คอมพิวเตอร์ IPC 606A ของคุณเนี่ย จะปลอดภัยมั่นคงมีเสถียรภาพเป็นที่สุดนะฮะรุ่นเนี้ย ลูกค้าสามารถ ลองใช้งานได้เลย แล้วก็มีการติดตั้งใช้งานจริงมากกว่าเป็น 10 เป็นร้อย site แล้วฮะณปัจจุบันนี้ที่ใช้รุ่นนี้นะฮะก็เลยเป็นรุ่นที่ popular มากๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะฮะในโรงงานก็จะมีการจัดจำหน่าย Windows 10 Pro OEM นี่ฮะถูกลิขสิทธิ์แน่นอน 100% ราคาย่อมเยามากๆ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากโรงงาน ก็มี value ในตัวเอง แล้วก็ต้นทุนไม่ได้สูงมากเราจึง สามารถทำราคาได้ดีขนาดนี้ครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งได้นะครับ เราจะพัฒนาคลิปดีๆ แล้วก็ความรู้ดีๆ ด้าน IT เนี่ยฮะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบครับ